เติมสมองให้เต็มเหมือนเติมน้ำลงในแก้ว มาร่วมแชร์ความคิดและไอเดียดีๆ กับรายการ rmut variety วิทยุเพื่อความคิดที่ลงตัวทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ rmut variety ค่ะ พบกับดิฉันกุลกนิษฐ์ทองเงานะคะ ทุกค่ำวันอังคารค่ะ ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มโดยประมาณนะคะ บนคลื่นนี้ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะคะ Switch เอฟ เอ็ม ค่ะ ส่งกระจายเสียงจากสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ถ้าจะไม่พูดคำนี้ก็ไม่ได้แล้ว สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ สำหรับใครที่เตรียมความพร้อมที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงฤดูสงกรานต์นี้นะคะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ ก็ขอให้เที่ยวอย่างสนุกสนานนะคะ สำหรับใครที่จะต้องขับรถขับราเดินทางไปต่างจังหวัดเองนะคะ ก็ตรวจตราสภาพรถราให้เรียบร้อย และใครที่กำลังเตรียมข้าวเตรียมของนะคะ จะไปรดน้ำดำหัวสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณย่าคุณยายนะคะ ก็เตรียมของให้พร้อมเพรียงนะคะ หลายๆคนบอกว่าพ่อแม่นะคะ ญาติพี่น้องเนี่ยแค่เห็นหน้าเราก็สุขใจแล้วในช่วงเทศกาลสำคัญนี้ นอกจากว่าเราจะได้ไปเล่นน้ำดำหัวสนุกสนานในเทศกาลสงกรานต์แล้วเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือมันเป็นวันแห่งครอบครัวนั่นเอง พ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ได้ไปทานข้าวกัน สำหรับใครที่ต้องมาทำงานเหนื่อยๆเนี่ย ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงชาร์จแบตให้ตัวเองนะคะ ได้มีพลังงานในการที่จะกลับมาลุยงานอีกครั้งหนึ่งอย่างเต็มที่ค่ะ ก็ขอให้สนุกสุขสันต์ในวันสงกรานต์ แล้วก็ขับรถขับราเดินทางก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วกันนะคะ
rmut variety ช่วง สวยใส ไร้ปัญหา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะเข้าสู่ช่วงของสวยใสไร้ปัญหากับดิฉันอาทิตยาปกทานางกันแล้วค่ะช่วงนี้นะคะคุณผู้ฟังต้องบอกว่าอากาศร้อนมากๆแล้วอากาศร้อนแบบนี้นะคะก็มีผลกับเรื่องของผิวของเราอย่างแน่นอนบางท่านนะคะถึงขนาดผิวไหม้เลยทีเดียวค่ะซึ่งในวันนี้นะคะดิฉันก็จะมีการสัมภาษณ์พูดคุยค่ะกับคุณหมอซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านของผิวหนังนะคะ โดยวันนี้ค่ะเราจะมีการพูดคุยกันว่าจะมีวิธีการในการดูแลรักษาผิวของคุณอย่างไรเพื่อที่จะช่วยป้องกันนะคะอาการของผิวแห้งหรือว่าอาการของผิวไหม้จากการที่ถูกแดดเผานั่นเองค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังคะและตอนนี้นะคะดิฉันกำลังอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุวิรากรโอภาสวงศ์ค่ะท่านเป็นประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์สมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะคุณหมอมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่ามีผู้ที่ประสบปัญหาเยอะแยะมากเลยกับเรื่องราวของหน้าร้อนแล้วก็ทำให้ผิวหนังเนี่ยมีปัญหาค่ะคุณหมอ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะต้องถามเรื่องราวที่เกี่ยวกับผิวหน้ากันก่อนดีกว่าค่ะคุณหมอคะตอนนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราพบแดดแบบนี้เนี่ยจะมีการใช้ครีมกันแดดแบบไหนดีคะคุณหมอที่จะเหมาะกับสภาพอากาศณตอนนี้นะคะ
ค่ะ ช่วงนี้ก็ร้อนมาก <laughs> ร้อนมากจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ปัญหาในหน้าร้อนเนี่ยเราก็ประสบปัญหาอยู่สองอัน ก็อันที่หนึ่งก็คือแสงแดดนะคะ ส่วนอันที่สองก็คือเหงื่อนะคะ ที่ทำให้เรามีปัญหาเรื่องโรคผิวหนังต่างๆนะคะ
ค่ะ
สำหรับยากันแดดสำหรับหน้าร้อนเนี่ย ช่วงนี้ก็ช่วงที่คนก็ออกไปทะเลออกนอกบ้านเยอะ ยากันแดดเนี่ยก็จะต้องมีความสำคัญมากๆนะคะ เวลาเลือกเนี่ยเราจะต้องเลือกนอกจาก เอส พี เอฟ ต้อง สามสิบ ขึ้นไปแล้วเนี่ย ก็จะต้องเลือกที่มันกัน ยู วี เอ ได้ด้วยนะคะ เวลากัน
อืมค่ะ
ยู วี เอ เนี่ย บางยี่ห้อก็จะเขียนว่า พี เอ บวกบวก หรือว่าบางยี่ห้อก็อาจจะเขียนว่า ยู วี เอ block นะคะ พวกนี้เราก็ต้องเลือกด้วย
มันมีความต่างกันยังไงคะคุณหมออย่าง พี เอ บวกบวกหรือว่า ยู วี เอ Block อะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ คือตอนนี้ ยู วี เอ การกันแดดของ ยู วี เอ เนี่ยยังไม่มีมาตรฐานที่ตกลงกันแน่นอน อย่างเอส
ค่ะ
พี เอฟ เนี่ยทางทั้งด้านยุโรปและทางด้านอเมริกา แล้วก็ของไทยเนี่ยเราก็ตกลงกันแน่นอนแล้วว่าค่า เอส พี เอฟ เนี่ยมันเป็นค่าความสามารถของยากันแดดที่ป้องกัน ยู วี บี เท่านั้นนะคะ
อืม
ไม่ ไม่ได้ ยู วี เอ ซึ่งอันนี้เป็นมาตรฐานและทุกท่วนก็พูดภาษาเดียวกันว่าความป้องกัน ยู วี บี เนี่ยพูดเป็น เอส พี เอฟ ส่วน ยู วี เอ เนี่ยยังไม่มีมาตรฐาน เพราะฉะนั้นก็ทางยุโรปก็อาจจะเป็น พี เอ หรือว่าทางอเมริกาเป็น ยู วี เอ block หรือว่าทางญี่ปุ่นก็เขียนว่าแค่ ยู วี เอ เฉยๆ อันนี้ก็ยังไม่มี
อืม
มาตรฐานที่ตกลงกันนะคะ ก็เป็นอันเข้าใจว่าถ้าสมมติว่าเขาบอกว่ามีการ ยู วี เอ เนี่ยก็ ก็ ก็ใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้เหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่ามาตรฐานในการป้องกันเขาอาจจะไม่เท่าเทียมกันใช่ไหมคะคุณหมอ
ค่ะ ก็คือการที่มันจะกันได้ไม่ได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสารที่เขาใส่เข้าไปนะคะ ตัวยากันแดดเนี่ยก็สารกันแดดจะมีสองประเภท ประเภทหนึ่งเนี่ยเป็นพวกสารเคมี
ค่ะ
อีกประเภทหนึ่งเนี่ยจะเป็นการสะท้อนนะคะ
อืม
ก็คือมีตัวไหนก็บล็อกไปหมดเลย อันนั้นก็จะเป็นกายภาพเป็น physical sunscreen แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นตัวส่วนผสมทั้งสองอัน ก็คือใส่ทั้งสะท้อนด้วยแล้วก็ทั้งเคมีเพื่อให้ประสิทธิภาพเนี่ยจะ จะได้มากขึ้นนะคะ
อืมแล้วค่าของครีมกันแดดระหว่างผิวหน้ากับผิวกายมีความแตกต่างแล้วก็ความเหมือนกันอย่างไรไหมคะคุณหมอ
คือค่ามาตรฐานต่างๆนี่เหมือนกันนะคะ การก็คิดอะไรเนี่ยก็วิธีวัดนี่เหมือนกัน แต่ว่าตัวครีมกันแดดที่สำหรับหน้าเนี่ยเขาก็จะคัดสรรตัวที่ไม่ก่อให้เกิดสิว แล้วก็มันน้อยกว่านะคะ
อืม
ก็คือถ้าสมมุติว่าเราใช้ยากันแดดสำหรับหน้าเนี่ยไปทาตัวได้เนี่ยไม่ผิดกฎนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเอาของตัวเนี่ยมาทาหน้าเนี่ย
อ๋อ
สำหรับคนที่หน้ามันหรือว่าเป็นสิวง่ายหรือแพ้ง่ายๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้
เขามีสารประกอบที่เข้มข้นกว่าไหมคะสำหรับครีมที่ไว้ทาผิวกายนะคะ
พอๆกันนะคะ เพียงแต่ว่าเนื้อครีมเนี่ยจะเป็นเนื้อครีมทาตัวเนี่ยมันก็อาจจะเป็นพวกโลชั่นที่จะได้ทาได้ง่ายๆ ทาได้เป็นบริเวณกว้างๆ
อืม
ส่วนทางหน้าก็อาจจะเป็นครีมหรือว่าเดี๋ยวนี้ก็มีแบบเจลแบบว่าเป็นโลชั่นก็แล้วแต่ แต่ว่าส่วนใหญ่อันหลักที่ทาหน้าเนี่ยเขาจะต้องให้มันมันน้อย แล้วต้องมีความมันที่น้อยไม่งั้นเนี่ยมันจะเหนอะหนะแล้วคนก็จะไม่ชอบนะคะ
อืม เราไม่มีเรามีวิธีในการเลือกอย่างไรคะคุณหมอสำหรับผู้ที่มีผิวหน้าแต่ละแบบนะคะอยากให้คุณหมอแนะนำสักนิดนึงค่ะเริ่มที่ผิวมันก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราจะเลือกไม่ว่าเออจะเป็นกันแดดหรือว่าจะเป็นครีมนะคะ เราจะต้องรู้จักผิวหน้าของเราก่อน ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่ผิวหน้าแห้งเนี่ย เราก็สามารถใช้ของที่แบบมันได้นิดนึงนะคะ แล้วก็พวกนี้เนี่ยทั้งทั้งผิวต่างๆเนี่ยก็ควรเลือกใช้ที่เขาบอกเป็น non comedogenic ก็คือไม่ก่อให้เกิดสิว แต่สำหรับคนที่ผิวหน้ามันเนี่ย
อืมค่ะ
เราจะต้องเลือกใช้พวกที่เขาเรียกว่าเป็น oil free นะคะ พวกนี้เนี่ยก็เขาจะเขียนไว้เลยว่า oil free หรือไม่ก็ non comedogenic ก็ก็จะเขียนนะคะ แต่ว่าคนที่แพ้ง่ายๆเนี่ยก็ต้องพวกน้ำหอมหรือว่าพวกพาราเบนฟรี พวกนี้ก็จะต้องเลือกด้วยนะคะ ต้องรู้จักก่อนอื่นเนี่ยจะต้องรู้จักผิวหน้าเราก่อนว่าเราเป็นผิวหน้าชนิดไหน ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังบอกว่าวิธีการดูผิวหน้าตัวเองยากมากเลยคุณหมอคะมีวิธีในการทดสอบเล็กๆไหมคะว่าทดสอบอย่างไรบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
คือถ้าสมมุติว่าเราล้างหน้าไปเนี่ยนะคะ แล้วก็สักสองชั่วโมงแล้วเรากระดาษซับมันเนี่ยซับ ถ้าสมมุติว่าผิวหน้าปกติเนี่ยมันก็ยังจะไม่ความมันมีไม่ออก แต่ว่าถ้าสมมติว่าสองชั่วโมงเนี่ยเรากระดาษซับมันแล้วก็ความมันออกมาเยอะเนี่ยแสดงว่าเราผิวหน้ามันจริงนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคนไทยเนี่ยมักจะมันที่ทีโซนนะคะที่หน้าผากกับที่จมูก
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลาเราเลือกกันแดดเนี่ยเราก็จะต้องใช้พวกที่ไม่มันนะคะด้วย แล้วก็ส่วนตรงหน้าผากตรงทีโซนเนี่ยเราก็ใช้ได้ แล้วก็ตรงที่แก้มเนี่ยเราก็ใช้แบบไม่มันไป มันก็แห้งนิดหน่อยก็ไม่เป็นอะไรนะคะ แต่ว่าเลือกแบบไม่มันเอาไว้เนี่ยดีที่สุด
ค่ะ อืม
มันจะทำให้เกิดสิวน้อยที่สุด แต่ว่ายากันแดดเนี่ยนอกจากตัวเนื้อตัวยากันแดดแล้วเนี่ยเวลาเลือกเนี่ยวิธีใช้เนี่ยก็สำคัญนะคะ การใช้ยากันแดดถ้าเป็นแบบที่เป็นเคมีเนี่ยเราจะต้องทาก่อนออกแดดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยครึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมง
ค่ะ ครึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงอ๋อ
เพื่อให้มันออกติดฤทธิ์ที่ผิวหนังก่อนนะคะ แล้วก็การทายาเนี่ยก็มีผลมาก การที่เขาวัด เอส พี เอฟ เนี่ยเขาจะต้องใช้เนื้อยาเนี่ยสองถึงเอ่อสองกรัมนะคะแล้วก็ความหนาเนี่ยค่อนข้างสอง
อ๋อค่ะ
สองมิลเนี่ยมันก็ค่อนข้างหนามาก ก็ถ้าสมมติว่าเอาตามจริงๆเลยที่เราจะได้ให้ เอส พี เอฟ เนี่ยเท่ากับที่เขาเคลมเนี่ยเราจะต้องใช้ เอ่อสองข้อนิ้วมือนิ้วนิ้วชี้อะค่ะ
ใช้ความหนาเท่าที่เขาบอก อ๋อค่ะ
เอ่อสอง สองข้อเนี่ย
ค่อนข้างเยอะนะคุณหมอ
กับทางหน้า ต้องค่อนข้างหนา
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าเราทาหนาอย่างนั้นไม่ได้เนี่ยเราต้องทาซ้ำ
อืมก็คือทาหนึ่งรอบ
ถ้าสมมติว่าเราทาเช้ามารอบหนึ่ง และกลางวันเราจะออก
ค่ะ
เราก็ต้องทาซ้ำรอบหนึ่ง
แล้วเรื่องของการทาซ้ำแบบนี้อย่างสมมติว่าคุณผู้ฟังบางท่านค่ะคุณหมอทาไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็มีการลงเครื่องสำอางไปแล้วแล้วถ้าเกิดทาซ้ำอีกรอบหนึ่งต้องมีการล้างเครื่องสำอางออกไหมคะ
ค่ะ อ๋อไม่จำเป็นค่ะ
ทาซ้ำได้เลยใช่ไหมคะ
ถ้าสมมุติว่าเป็น เป็นคนที่ไม่ใช่ว่าเกิดสิวอะไรง่ายเนี่ยไม่จำเป็น ทาซ้ำได้ หรือถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีกันแดดที่มันเหมือนกับเป็นแป้งอะค่ะ
ค่ะ
ที่ผสม เอส พี เอฟ ก็เติมอันนั้นได้
อืม
ค่ะไม่จำเป็นต้องล้าง
ได้เหมือนกัน
แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่เล่นกีฬา หรือว่าคนที่ว่ายน้ำเนี่ย เราก็จะต้องใช้เป็นแบบ waterproof หรือว่า water resistant นะคะ
อืมแล้วเรื่องของโฟมล้างหน้าล่ะคะคุณหมอมีคำแนะนำเรื่องของโฟมล้างหน้าในช่วงของหน้าร้อนไหมคะว่าใช้โฟมล้างหน้าแบบไหนถึงจะเหมาะอะค่ะ
อันนี้ก็ยังขึ้นอยู่กับผิวตัวเองนะคะ ถ้าสมมติคนที่ผิวแห้งเนี่ย การใช้โฟมล้างหน้าเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้ผิวเนี่ยยิ่งแห้งตึงนะคะ ถึงแม้ว่าหน้าร้อนก็จริงเนี่ย เรายังใช้อันไหน เคยใช้อันไหนเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ อย่า อย่าไปเปลี่ยนเพราะว่าอุ๊ยอากาศร้อนเราจะต้องใช้โฟมแรงขึ้น อันนี้ไม่จำเป็นค่ะ เคยใช้อะไรได้ก็ใช้ต่อเหมือนเดิม
อืม
เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องล้างบ่อยขึ้นนิดนึง เวลาเหงื่อเราเยอะๆปกติเราก็แนะนำล้างหน้าเนี่ยเราล้างหน้าเช้าเย็นที่จะต้องใช้พวกตัวสารทำความสะอาดแค่เช้าเย็นเนี่ยพอ
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าหน้าร้อนเนี่ยมันร้อนมากเนี่ยก็อาจจะต้องล้างเพิ่ม อาจจะต้องถ้าสมมติว่านั่นเนี่ยล้างน้ำเปล่าช่วงกลางวันเนี่ยได้ค่ะ
อืมก็คือไม่มีผลใช่ไหมคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาล้างช่วงกลางวันหรือว่าอะไรแบบนี้ก็ไม่มีการใช้พวกสบู่หรือว่าโฟมก็คือใช้น้ำเปล่าได้โดยปกติ
ค่ะก็ไม่จำเป็น ค่ะแต่ แต่ถ้าสมมติคนที่หน้ามันจริงๆเนี่ยก็ใช้ได้เช้ากลางวันเย็นได้สำหรับถ้าคนที่ผิวมันเยิ้มจริงๆ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเวลาเหงื่อมันออกมากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ความมันเนี่ยเหมือนกระจายไปทั่วหน้า
ค่ะ
นะคะ แล้วก็กระดาษซับมันนี่ก็ช่วยได้นะคะ คือมันจะช่วยให้มันไม่กระจายความมันเนี่ยไม่กระจายไปค่ะ
แล้วแบบนี้บางท่านมีมีข้อสงสัยค่ะคุณหมอหน้าร้อนแบบนี้เวลาล้างหน้าใช้น้ำอุณหภูมิเท่าไหร่ดีคะ
อุณหภูมิปกติเลยค่ะ
ปกติใช่ไหมคะเพราะว่าบางท่านเขามีความเชื่อว่าใช้น้ำอุ่นเปิดรูขุมขนอะไรแบบนี้
ค่ะก็ ก็คือ อ๋อ ไม่ไม่
ค่ะ
ไม่ต้องอะค่ะ คือจริงๆเนี่ยถ้าเขาจะแนะนำน้ำเย็น แต่ถ้าสมมติเราหาไม่ได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเอาน้ำในตู้เย็นมา มาล้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้อุณหภูมิปกติดีที่สุดนะคะ
อืมค่ะ มาที่เรื่องของการใช้ครีมบำรุงผิวบ้างค่ะคุณหมอตอนนี้ต้องบอกว่าอากาศด้วยความที่อากาศร้อนกว่าเดิมเราต้องเพิ่มความเข้มข้นของครีมบำรุงผิวให้มากขึ้นไหมคะ
ค่ะ อ๋อไม่ต้องอะค่ะ เออ หน้าร้อนเนี่ยมันจะมีเหงื่อ แล้วก็ความมันเนี่ยมันจะกระจายอยู่ทั่วหน้าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้มข้นเนี่ยยิ่งไม่ต้องใหญ่เลย ยิ่งไม่ต้องมัน อย่างหน้าหนาวเนี่ยเราควรจะต้องใช้ครีมที่เข้มข้นขึ้น แต่ว่าถ้าหน้าร้อนเนี่ยเราควรจะใช้ครีมบำรุงผิวที่เป็นลักษณะเป็นโลชั่น
ค่ะ
นะคะ มันจะดูดซึมได้ดี แล้วก็ไม่เหนอะหนะเราด้วย
อืม แล้วถ้าอย่างบางท่านนะคะคุณหมอต้องการที่จะใช้ครีมบำรุงผิวที่ช่วยรักษาในเรื่องของความขาวใสด้วย แบบนี้สามารถเลือกครีมบำรุงผิวแบบไหนได้บ้างคะ
ก็ก็คือจะต้องเลือกที่มีส่วนผสมที่เขาเรียกว่ามี whitening อะค่ะ ก็จะมีสารหลายอย่างที่เป็น whitening ได้นะคะ เพียงแต่ว่าสำคัญที่หน้าร้อนกับที่หน้าหนาวที่ต่างกันเนี่ยก็คือเนื้อครีม นะคะ
อืม
เนื้อครีมเนี่ยเราก็ควรไม่ใช้ที่มันเหนอะหนะที่เรารู้สึกทาแล้วยิ่งไหลเยิ้มมันหน้ามัน อันนี้เราก็คงหลีกเลี่ยงไปนะคะ แต่ว่าส่วนที่จะให้ใสหรือไม่เนี่ยก็คือจะต้องขึ้นอยู่กับสารที่ผสมที่อยู่ในครีมที่ใช้นะคะ อาจจะมีตั้งแต่พวก เอ่อ เอ เอช เอ บี เอช เอ ก็คือให้ลอกผิว หรือว่าสารที่ เอ่อ ยับยั้งการสร้างเม็ดสีพวกไทโรซิเนสนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่สำคัญที่สุดคือกันแดดนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้แดดค่อนข้างแรงมากๆ ถ้าสมมุติว่าอยากจะให้หน้าขาวใสเนี่ยเราจะต้องใช้ครีมกันแดดเยอะนิดนึง แล้วก็ที่สำคัญ ก็จะต้องใช้พวกหมวกร่มที่จะต้องกันแดดนะคะ
อืม ก็ต้องมีตัวช่วยเพิ่ม
ทีนี้จะบอกว่าให้ใส่เสื้อแขนยาวขายาวเนี่ยบางทีมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะมันร้อนมากค่ะ เพราะฉะนั้นพอทำพวกนี้ไม่ได้เราก็ต้องใช้ครีมช่วย
อืมก็คืออย่างที่คุณหมอบอกนะคะว่าอาจมีการทาซ้ำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วสำหรับคุณผู้ฟังค่ะบางท่านบอกว่าถูกแดดเผาจนแสบร้อนมาแล้วเนี่ยผิวแดงเลยค่ะคุณหมอมีวิธีในการบรรเทาอาการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ คือถ้าสมมุติว่าเหมือนกับไหม้เบิร์นเลยเนี่ย อันนี้ถ้าเป็นเฉพาะที่เนี่ยเราก็ต้องทำให้ผิวหนังเนี่ยเย็นนะคะ
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยตัวน้ำประคบน้ำเย็นประคบน้ำแข็งเนี่ยได้นะคะ ในบริเวณที่ที่เรารู้สึกแสบร้อน แล้วก็ช่วงที่ ถ้าเป็นบริเวณกว้างเนี่ยตัว after sun ทั้งหลายเนี่ยมันจะเป็นสารที่ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น พวกนี้ก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าปวด แบบแสบปวดร้อนจริงๆเนี่ยพวกยาแก้ปวดที่อย่างพวกแอสไพรินหรือว่าพวกที่เป็นสาร ที่ออกฤทธิ์เอ่อเขาเรียกเป็น เอ็นเซด นะคะ พวกนั้นเนี่ยก็จะช่วยทำให้ลดความปวดแสบปวดร้อนได้นะคะ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆ พวกวิตามินซีนะคะ พวกนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ตัวที่มันเบิร์นอยู่เนี่ยมันจะช่วยทำให้มันหายไวขึ้นค่ะ
อืมค่ะ พอพูดถึงเรื่องของการถูกแดดเผาแล้วนอกจากการดูแลเรื่องของผิวหน้าผิวกายแล้วค่ะคุณหมอมีบางท่านค่ะที่มีอาการที่เรียกกันว่าผดร้อน ผดร้อนตามร่างกายนะคะอยากให้คุณหมออธิบายลักษณะอาการสักนิดนึงอะค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็เนื่องจากว่าในหน้าร้อนเนี่ยเหงื่อเราจะออกเยอะมากนะคะ
ค่ะ
แต่บางทีเนี่ยท่อเหงื่อเนี่ยมันอาจจะอุดตันได้นะคะ เพราะฉะนั้นคือท่อเหงื่อกับท่อไขมันเนี่ยมันจะอยู่อยู่ออกกันคนละที่กันนะคะ แล้วก็ไอ้ตัวต่อมเหงื่อเนี่ยบางทีถ้ามันอุดตันมันก็จะเกิดเป็นเม็ด ก็จะเป็นเม็ดใสๆขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติพอเม็ดใสเกิดมันมีการอักเสบขึ้นก็จะเป็นเม็ดแดง แล้วก็จากเม็ดแดงก็ถ้ามีแบคทีเรียเข้าก็เป็นเม็ดหนอง
อ๋อค่ะ
มันก็จะเป็นเล็กๆ ตุ่มเล็กๆ จะเป็นบริเวณที่เป็นพวก เอ่อ ข้อพับ พวกซอกคอ ถ้าสมมุติว่าคนอ้วนก็จะเป็นใต้ ใต้ราวนมนะคะ
อ๋อค่ะ
ส่วนใหญ่ผดร้อนเนี่ยจะเกิดในเด็กเล็กๆนะคะ ที่แบบเหงื่อออกเยอะๆ แล้วก็เดี๋ยวก็มีผื่นแดงขึ้นมา พวกนี้เนี่ยจะสังเกตว่าจะไม่ใช่ผิวหนังอักเสบเนี่ย คือไม่คัน
อ
เพราะว่ามันจะเป็นืการอุดตันของต่อมเหงื่อ
ม
แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่แบบเป็นภูมิแพ้แล้วเหงื่อออกแล้วมันยิ่งคัน อันนี้เนี่ยจะเป็นผิวหนังอักเสบไม่ใช่เป็นผดร้อนค่ะ
ก็คือจะเป็นลักษณะของอาการอีกแบบหนึ่งออกไปใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็จะเป็นผื่นแดงๆ บางทีก็ เอ๊ะ ไม่รู้ว่าเราเป็นแบบผิวหนังอักเสบหรือว่าเป็นผดจากเหงื่อจริงๆ พวกนี้ให้สังเกตว่าจะไม่คัน
อ๋อถ้าเกิดว่าไม่คันก็คือเป็นผดร้อนนะคะแต่ถ้าคันก็คือเป็นอาการของผิวหนังอักเสบใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแบบนี้สำหรับใครที่เป็นผดร้อนมีวิธีการในการรักษาอย่างไรคะสามารถมียาทาเพื่อบรรเทาอาการไหมคะคุณหมอ
ค่ะ ก็พวกนี้เนี่ยก็มียาทาได้ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือว่าจะต้องอยู่ในที่ที่ไม่ร้อน พวกนี้ก็อาจจะต้องอยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ แล้วก็สวมใส่เสื้อผ้าที่ไม่หนาไม่ไม่ต้องให้อากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ อย่างพวกคอตทอนที่ใส่แล้วมันเบาบางอะค่ะ แล้วก็ตามซอกเนี่ยก็ใช้พวกแป้งแป้งฝุ่นทาได้
อืม บางท่านถามว่าอาการคันจากผดร้อนแบบนี้มีการถ้าใช้คาดามายสามารถช่วยได้ไหมคะคุณหมอ
ค่ะ ช่วยได้ค่ะ คาลาไมน์ แต่ว่าตัวคาลาไมน์ถ้าเป็นคนผิวแห้งเนี่ยจะไม่แนะนำให้ใช้ เพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ผิวแห้งมากขึ้น
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นคนที่เอ่อมีผิวมันๆเนี่ยใช้ได้ดี
อืมค่ะ
แล้วก็ตัวคาลาไมน์เองเนี่ยมันจะมีสารที่แก้แก้คันแก้นั่นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใช้ได้ค่ะ
และสำหรับปัจจุบันนี้ค่ะมีบางกลุ่มนะคะบางคนที่มีการใช้ในเรื่องของสารฟอกตัวหรือว่าการขัดตัวในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นี่จะมีผลเสียอะไรกับผิวหนังไหมคะคุณหมอ
เออถ้าสมมุติว่าเราขัดตัวเนี่ยมันเหมือนกับจะลอกผิวชั้นนอกไปนะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นลอกตื้นๆ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยถ้าสมมุติว่าลอกแรงแบบว่าหรือใช้พวก เอ เอช เอ ที่กัดผิวเนี่ย แล้วเวลาเราไปออกแดดเนี่ยผิวมันจะไวต่อแสงได้มากกว่าปกติ ถ้าสมมุติว่าคนที่ทำพวกนี้จะต้องใช้กันแดดเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็ใช้สม่ำเสมอเลย เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยผิวมันจะยิ่ง
อืม
ไวต่อแดดมันจะเข้มมันจะดำง่ายขึ้น แทนที่มันจะใสเนี่ยมันจะคล้ำเข้าไปได้ค่ะ
อย่างสามสิบก็เพิ่มขึ้นมาอีกงี้เหรอคะ เอส พี เอฟ สามสิบก็เพิ่มขึ้นมาอีกแบบนี้ป่ะคะ
ใช่ค่ะ หรือว่าการทาเนี่ยต้องทาให้ให้สม่ำเสมอหมายถึงว่าเนื้อเนื้อครีมอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเราถ้าถามเรื่องทากันแดดจริงๆที่เขาทำวิจัยกันเนี่ยจะพบว่ามีหลายแอเรียที่เราทาไม่ทั่ว
อืม
โดยเฉพาะเอ่อถ้าใบหน้าเนี่ยมันก็จะมีหลายจุดนะคะ อย่างใต้คางใต้จมูกอะไรพวกนี้เราจะไม่ค่อยได้ทา นะคะ เพราะฉะนั้นการทาเนี่ยต้องทาทั่วจริงๆ แล้วก็แขนขาเนี่ยก็ต้องทา ทาโดยละเอียดนะคะ
ทา คือบางท่านเขารีบทาใช่ไหมคะแบบตรงส่วนคอก็อาจจะมองข้ามไปสักนิดนึง
ใช่ค่ะต้นคออย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขา
จะไม่ค่อยทา
ค่ะ แล้วเขามีวิธีในการเหมือนกับว่าตัวครีมเนี่ยเขาสามารถป้องกันได้ทุกส่วนของของหน้าและของคอได้เลยใช่ไหมคะคุณหมอเพราะว่าเห็นบางท่านทาเหมือนกันค่ะแต่ว่าส่วนของคอรู้สึกเหมือนจะดำกว่าที่ผิวหน้าหรือว่าเขาทาไม่เท่ากัน
อ๋อ ก็ทาไม่เท่ากันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันถ้าสมมติคนที่อ้วนๆเนี่ยค่ะ มันจะมีตามซอกข้อพับในตรงคอที่หนาๆเนี่ย
ค่ะ
ผิวมันก็จะเหมือนกับดำกว่าปกตินะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็เป็น เป็นชั้นๆขึ้นมาเหมือนกับเป็นเขาเรียกเหมือนเป็นกำมะหยี่ อันนั้นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับคนที่เป็นโรคอ้วน
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีโรคผิวหนังอันหนึ่ง มันก็จะดูว่าเหมือนสกปรก เราจะนึกว่าเอ้ยเหมือนเป็นขี้ไคล แต่จริงๆอันนั้นเนี่ยเป็นจากความอ้วน
อืมเกิดมาจากความอ้วนนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณหมอคะอยากให้คุณหมอแนะนำวิธีในการดูแลตัวเองที่ต้องบอกว่าเป็นการช่วยดูแลสุขภาพผิวของเราในช่วงของหน้าร้อนที่จะป้องกันเรื่องของแสงแดดแล้วก็เรื่องของโรคภัยที่มากับหน้าร้อนด้วยค่ะคุณหมอ
ค่ะ เออ หน้าร้อนนี้นะคะ นอกจากว่าเราจะป้องกันผิวด้วยสารกันแดดแล้ว พวกร่ม หมวก เสื้อผ้านี่ก็ช่วยกันได้นะคะ แล้วก็อีกที่สำคัญที่เราละเลยไม่ได้เนี่ยก็คือสุขภาพห้าประการก็คือต้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะ
ค่ะ
อาหารเนี่ยก็ทานพวกผักผลไม้นะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ไม่เครียด แล้วก็ขับถ่ายให้ดี อยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทได้ดีค่ะ แค่นี้ก็สุขภาพผิวเราก็จะดีมากขึ้นค่ะ
แล้วก็ต้องมีการดูแลผิวไม่เว้นแม้แต่เวลาอยู่บ้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามีบางท่านดิฉันคิดว่ามีความเข้าใจผิดที่ว่าต้องทาครีมกันแดดเวลาออกแดดเท่านั้นอันนี้ขอแทรกถามนิดนึงค่ะคุณหมอเวลาอยู่ในบ้านเราก็ควรที่จะต้องทาครีมกันแดดป้องกันด้วยหรือเปล่าคะ
อันนี้ถ้าสมมติอยู่ในบ้านจริงๆเลย ถ้าถามว่าแบบไฟนีออนเนี่ยจะทำให้ผิวเสียไหม อันนี้ไม่เป็นนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าอยู่หน้าเตาครัวอะไรเงี้ยที่มีความร้อน อันนี้ก็กระตุ้นทำให้เกิดผิวคล้ำเกิดฝ้าขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตื่นนอนมาเนี่ยทำให้เป็นนิสัยเลยก็ได้ว่าอาบน้ำเสร็จล้างหน้าเสร็จก็ทายากันแดดไปได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุวิรากรโอภาสวงศ์มากๆค่ะที่มาให้คำแนะนำนะคะในการดูแลผิวในช่วงหน้าร้อนค่ะขอบคุณมากค่ะคุณหมอคะ
ยินดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะเราก็ได้ไขข้อข้องใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในการดูแลผิวในช่วงหน้าร้อนบางท่านค่ะมีความคิดที่ว่าจะต้องดูแลโดยใช้ครีมกันแดดที่เพิ่ม เอส พี เอฟ ขึ้นค่ะซึ่งคุณหมอบอกนะคะว่าไม่จำเป็นต้องเพิ่มขึ้นเพียงแค่คุณดูแลสุขภาพแล้วก็แน่นอนว่าต้องมีตัวช่วยอย่างเช่นการกางร่มหรือว่าการใส่เสื้อแขนยาวซึ่งแน่นอนว่าต้องไม่มีการเสียดสีกับผิวของคุณจนเกินไปนะคะเพราะว่าจะทำให้เกิดความอับชื้นแล้วก็ทำให้เหงื่อออกเกิดเป็นเรื่องของผดร้อนขึ้นมาได้วันนี้นะคะก็คาดหวังว่าสาระประโยชน์นะคะที่เราพูดคุยกันคุณผู้ฟังจะได้นำไปใช้แล้วก็เพื่อเป็นการ ดูแลสุขภาพผิวนะคะในช่วงของเทศกาลสงกรานต์บางท่านอาจจะมีการเล่นน้ำสงกรานต์ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะให้เพิ่มมากขึ้นเป็นสองเท่าสามเท่าเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะในช่วงของสวยใสไร้ปัญหากับดิฉันอาทิตยาปกทานางก็หมดเวลาลงแล้วค่ะติดตามรายการ rmut variety กันได้นะคะทุกวันอังคารเลยค่ะเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกานะคะทางที่นี่ที่เดิมค่ะ แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
เติมสมองให้เต็มเหมือนเติมน้ำลงในแก้ว มาร่วมแชร์ความคิดและไอเดียดีๆ กับรายการ rmut variety วิทยุเพื่อความคิดที่ลงตัวทาง FM แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์